แกง แกงเห็ดโคนจะเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆ แกงเห็ดโคนนี้ไม่ต้องใส่ เก็บผัก จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ มันจะรกหน่อยนะคะเพื่อนๆรกหน่อยค่ะ แต่ก็พอไปได้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เอาให้เพื่อนๆดูแล้ว วันนี้จะเก็บมะละจัง เราได้ผักอะไรมั่งวันนี้ค่ะ สวยนะเลยค่ะ สวัสดีค่ะงามค่ะผักงามมาก นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ จะมาเก็บลูกเขา ลูกมะละ เก็บยอดไปกินก่อน ค่ะเพื่อนๆ เก็บไปเผื่อนะคะ เน้นมาได้เลยค่ะใครต้องการ กินสดๆก็อร่อยแล้วก็ ลวกกินก็อร่อย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะเอาไปใส่แกงนี่นะนะ ลูกมะละ เก็บยอดไปกินก่อน ค่ะเพื่อนๆ แกง แกงเห็ดโคนจะเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆ แกงเห็ดโคนนี้ไม่ต้องใส่ กินสดๆก็อร่อยแล้วก็ ลวกกินก็อร่อย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะเอาไปใส่แกงนี่นะนะเพื่อน สวยงามมาก กินสดก็อร่อยค่ะ เพื่อน สวยงามมาก กินสดก็อร่อยค่ะ เนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็อยู่ไกลตลาดค่ะเพื่อนๆ เอ่อไม่รู้จะทานอะไรดีเพื่อน สวยงามมาก กินสดก็อร่อยค่ะ หวัง ก็จะ ลกหน่อย เราได้ผักอะไรมั่งวันนี้ค่ะ สวยนะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็อยู่ไกลตลาดค่ะเพื่อนๆ เอ่อไม่รู้จะทานอะไรดี ไม่ต้องใส่ เปรี้ยว จะใส่ เพื่อน สวยงามมาก กินสดก็อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บผักอีกแล้วจ้า ค่ะ ดูสิเขาออกช่อแล้วสวยค่ะ แต่ยังไม่มีลูกค่ะเพื่อนๆยังไม่มีลูกนะคะ วันนี้เราจะเอายอดไปกินก่อน กินสดๆก็อร่อยแล้วก็ลวกกินก็อร่อย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะเอาไปใส่แกงนี่นะนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บผักอีกแล้วจ้า เพื่อนสวยงามมาก กินสดก็อร่อยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เอาให้เพื่อนๆดูแล้ว วันนี้จะเก็บมะละจ้า เก็บไปเผื่อนะคะ เน้นมาได้เลยค่ะ ใครต้องการ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เอาให้เพื่อนๆดูแล้ว วันนี้จะเก็บมะละจ้านะคะ วันนี้จะเก็บอะไรนะคะ วันนี้จะเก็บอะไร งามมากเลยค่ะเพื่อนๆ งามงามค่ะ ไม่ต้องใส่เปรี้ยว จะใส่ไปเนาะ นี่ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะงามค่ะ ผักงามมากนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมาเก็บลูกเขา เก็บไปเผื่อนะคะ เน้นมาได้เลยค่ะ ใครต้องการ แกง แกงเห็ดโคนจะเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆ แกงเห็ดโคนนี้ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เปรี้ยว จะใส่ กินสดๆก็อร่อย แล้วก็ลวกกินก็อร่อย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะเอาไปใส่แกงนี่นะทำค่ะ ผักงามมากนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมาเก็บลูกเขา เห็นไหมคะเพื่อนๆ เอาให้เพื่อนๆดูแล้ว วันนี้จะเก็บมะละจ้าเก็บผัก จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ มันจะรกหน่อยนะคะเพื่อนๆรกหน่อยค่ะ แต่ก็พอไปได้ กินสดๆก็อร่อยแล้วก็ ลวกกินก็อร่อย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะเอาไปใส่แกงนี่นะนะคะ ดูสิเขาออกช่อแล้วสวยค่ะแต่ยังไม่มีลูกค่ะเพื่อนๆยังไม่มีลูกนะคะ วันนี้เราจะเอายอดไปกินก่อน เก็บมะระไปกินกับน้ำพริกอีกแล้ว นะ เดี๋ยวพอเก็บรวบรวมเสร็จแล้วจะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เอาให้เพื่อนๆดูแล้ว วันนี้จะเก็บมะระจ้า เนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็อยู่ไกลตลาดค่ะเพื่อนๆ เอ่อไม่รู้จะทานอะไรดีค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้จะเก็บอะไร ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งนะว่าเรามีผักอะไรมางคะ ดูสิเขาออกช่อแล้วสวยค่ะแต่ยังไม่มีลูกค่ะเพื่อนๆยังไม่มีลูกนะคะ วันนี้เราจะเอายอดไปกินก่อน นึกได้ก็ ใกล้ครัวของใกล้ตัวนะคะ ก็คือต้องตำน้ำพริกแล้วก็ค่ะ ดูสิเขาออกช่อแล้วสวยค่ะแต่ยังไม่มีลูกค่ะเพื่อนๆยังไม่มีลูกนะคะ วันนี้เราจะเอายอดไปกินก่อนเพื่อน สวยงามมาก กินสดก็อร่อยค่ะ เราได้ผักอะไรมั่งวันนี้ค่ะ สวยนะ กินสดๆก็อร่อยแล้วก็ ลวกกินก็อร่อย แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะเอาไปใส่แกงนี่นะทำค่ะผักงามมาก นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ จะมาเก็บลูกเขา ไม่ต้องใส่ เปรี้ยว จะใส่ ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งนะว่าเรามีผักอะไรมั่งเพื่อน สวยงามมาก กินสดก็อร่อยค่ะ อันนี้เก็บมะระจ้า งามงามค่ะเพื่อนๆงามมากเลยค่ะ ดูสิกำลังออกช่อเลย เก็บไปเผื่อนะคะ เน้นมาได้เลยค่ะใครต้องการ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มาเก็บผักอีกแล้วจ้า เก็บมะระไปกินกับน้ำพริกอีกแล้ว เนาะ เดี๋ยวพอเก็บรวบรวมเสร็จแล้วจะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอ่าช่วง ผักงามออกช่อ เดี๋ยวเราก็ได้กินลูกแล้ว นะคะ โอ้โอ้ต้องเดินระวังต้องเดินระวังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นึกได้ก็ ใกล้ครัวของใกล้ตัวนะ